ในมุมมองของคุณผู้ฟังครับ ความเครียดเนี่ยเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีครับ สวัสดีครับ และนี่คุณอยู่ใน Henry Ping Podcast Podcast Feel Fan และเชื่อไหมครับว่าหลายคนรวมถึงตัวผมเองเนี่ยก็มองว่าความเครียดเนี่ยครับเป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่จริงๆแล้วความเครียดเนี่ยมันก็มีด้านบวกของมันเหมือนกันนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมหยิบเอาหนังสือ The Upside of Stress หรือชื่อเป็นไทยเนี่ยก็คือความเครียดที่คุณอยากรู้จัก โดยผู้เขียนนะครับก็คือคุณเคลลี่แมคโกนิโกนะครับเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของความเครียด และมีหนึ่งตอนในนี้ครับที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือชีวิตที่มีความหมายคือชีวิตที่มีความเครียดเป็นองค์ประกอบ มันดูขัดแย้ง มันสำนึกของเรามากเลยนะครับที่ความเครียดเนี่ยจะทำให้เรามีความหมายในชีวิต หรือทำให้เกิดความสุขขึ้นมาในชีวิต ผู้เขียนนะครับเขาได้เริ่มต้นโดยการยกชิ้นงานวิจัยนะครับออกมา เขาบอกว่าดัชนีความเครียดในประเทศสูงมากเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้ดัชนีความสุขในประเทศยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้น โอ้ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยครับว่าทำไมประเทศที่มีความเครียดเยอะเนี่ยกลับมีความสุขเยอะเช่นกัน และยังมากไปกว่านั้นนะครับก็คือค่า GDP ของประเทศเนี่ยก็จะยิ่งสูงมากขึ้นตามดัชนีของความเครียดครับ ซึ่งนั่นก็ไป relate กับความเจริญของประเทศต่างๆ นั่นเองครับ และมันก็ชี้ให้เห็นนะครับว่าความรู้สึกเครียดยิ่งสูงเท่าไหร่เนี่ยผู้คนกลุ่มเหล่านั้นนะครับก็จะรู้สึกพึงพอใจกับสุขภาพ การงาน และมาตรฐานการครองชีพ การใช้ชีวิตของพวกเขาไปด้วยนั่นเองครับ และผลของงานวิจัยเนี่ยครับก็ยังชี้ให้เห็นว่าในประเทศที่มีการทุจริตคอร์รัปชันและมีความยากจนความหิวโหยอย่างรุนแรงเนี่ยครับอย่างเช่นที่มอริเตเนียก็ใช่ว่าทุกคนเนี่ยครับจะมองว่าตัวเองเนี่ยเต็มไปด้วยความเครียด แต่เขาก็ไม่ได้มีความสุขเช่นกันครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากมองให้ลึกไปกว่านั้นนะครับเราลองสังเกตดูนะครับว่าความสุขที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่มักจะมีพื้นฐานมาจากความเครียดนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานเพื่อเก็บเงินไปเที่ยว หรือเพื่อที่จะไปซื้อของที่เราอยากได้ หรือเพื่อที่จะเอาไปลงทุนต่างๆ หรือกระทั่งเป็นการเรียนรู้ skill ใหม่ๆ เพื่อทำให้เราเนี่ยเกิดความรู้เกิดความสามารถใหม่ๆ ทุกอย่างครับมักจะต้องใช้ความพยายาม และมันก็เป็นไปไม่ได้เลยครับที่เราจะไม่ล้มเหลวในการฝึกฝน หรือว่าในการเริ่มทำอะไรบางอย่าง ซึ่งถ้าหากวันนี้เราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างของเรา เราก็ต้องควบคุมอาหารต้องออกกำลังกาย เห็นไหมครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดความเครียดหมดเลยครับ ดังนั้นเนี่ยความสุขที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มักจะมีพื้นฐานของความเครียดในตอนเริ่มต้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆเลยครับผม และในหนังสือเนี่ยครับก็ยังได้บอกถึงข้อมูลอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับว่าชีวิตหลังวัยเกษียณที่ยุ่งน้อยลง เป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้ใหญ่วัยหลังเกษียณเนี่ยครับมีอาการซึมเศร้าได้มากถึง 40% เลยครับซึ่งถ้าเราลองสังเกตดูแล้วเนี่ยครับชีวิตหลังวัยเกษียณก็คือไม่ต้องทำงานไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องทำอะไร แต่แปลกไหมครับว่าชีวิตที่ปราศจากความเครียดเนี่ยกลับส่งผลเสียให้กับสุขภาพจิตของเรา ให้มีโอกาสซึมเศร้าได้ถึง 40% เลยครับ เพราะการไม่รู้สึกเครียดเลยนะครับนั่นก็หมายถึงว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ได้ยากเกินความสามารถเรา หรือว่ามันไม่ได้ ยากพอที่จะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นหรือพยายามไปกับมัน และแน่นอนครับ การที่เราอยู่ในสภาวะแบบนี้ครับ มันก็จะพาเราไปสู่ความเบื่อนั่นเองครับ และความเบื่อเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุของความทุกข์นั่นเองครับ ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยครับ ถ้าเราลองเปรียบเทียบชีวิตของเรากับการลงทุนเนี่ยครับ ความเครียดเนี่ยก็เปรียบเสมือนเงินทุนที่เราลงไปในตอนแรก และความสุขเนี่ยครับก็คือผลกำไรที่เกิดขึ้นจากการลงทุนนั่นเองครับ และแน่นอนครับ หากถ้าเราลงทุนสูงเกินไปเนี่ยกำไรก็เกิดขึ้นได้ยาก เผลอๆขาดทุน หรือถ้าเราลงทุนต่ำเกินไป สินค้าของเราก็อาจจะไม่มีคุณภาพและขายได้ยาก และสุดท้ายก็ขาดทุนเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราก็จำเป็นที่จะต้องหาต้นทุนของความเครียดที่เหมาะสมกับชีวิตของเรานั่นเองครับ หมายถึงว่าหากถ้าเราต้องการทำอะไรบางอย่างเพื่อทำให้เราเกิดความสุข แน่นอนว่าตอนเริ่มเนี่ยครับเราก็อาจจะต้องลงทุนกับความเครียด แต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้มันเครียดเกินไป จนเราไม่สามารถที่จะหากำไรจากความสุขนั้นได้เลยครับ และมาถึงตรงนี้นะครับ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าความเครียดเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว หรือไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องหลบหนีครับ แต่ความเครียดเนี่ยจะเป็นเพื่อนที่พาเราไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ไปเจอความสำเร็จใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เรามีความเครียด นั่นหมายความว่าคุณกำลังจะเจอความสุขในไม่ช้านี้ครับ และผมก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณได้พบเจอกับความเครียด เมื่อนั้นแหละครับ ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณในไม่ช้าครับ สวัสดีครับ